สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมิกกี้กับแชมป์อยู่กันที่ไตรยา Fitness ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่า Fitness ที่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบธรรมดาเลยนะ แต่เขาคือเป็น medical Fitness ค่ะ
ใช่ครับเพราะ Fitness ที่นี่นะครับทำงานร่วมกับฝ่ายอื่นๆ โดยการนำผลตรวจสุขภาพของเราไปวิเคราะห์ และออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเราครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมการดูแลสุขภาพสำหรับมิกกี้นะที่เตรียมพร้อมในการจะมีลูกคนต่อไปด้วยค่ะ ซึ่งมิกกี้เคยมาตรวจสุขภาพที่นี่แล้ว คุณหมอก็บอกว่ามิกกี้ต้องเพิ่มเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเราเข้าไปข้างในกันดีไหมครับ เพราะเราต้องไปตรวจสภาพร่างกายของเราด้วย
ได้เลย เข้าไปเลยค่ะ
ไปครับ
และด้วยความที่วันนี้นะคะมิกกี้กับแชมป์เนี่ยต้องมาตรวจร่างกายด้วย ก็เลยต้องมาพบผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ไตรยา Fitness นี่แหละค่ะ กับ สอง เครื่องที่วันนี้เราจะตรวจกันนะ ก็คือ Accuniq Body Test กับตัวไซคู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มิกสวัสดีครับพี่แชมป์สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เทรนเนอร์มอสนะคะอ่ะอธิบายหน่อยว่า สอง เครื่องนี้มันต่างกันยังไงบ้างค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายเบื้องต้นนะครับสำหรับ Accuniq นะครับ
ค่ะ
จะเป็นตรวจพวกมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกแล้วก็ไขมันนะครับมวลโปรตีนต่างๆที่อยู่ในร่างกาย
ค่ะ อืม
ครับ
ของเราส่วนเครื่อง Styku จะเป็นการวัดเส้นรอบวงของแขนขาลำตัวหน้าท้องเพื่อที่จะมาวิเคราะห์กันอีกทีว่าส่วนไหนที่เราจะต้อง
เส้นรอบวง
อืม
เพิ่มหรือว่าจะต้องลด
อืม
ลงไปบ้างนะครับก็ควบคู่กันน่าจะดีกว่า
ค่ะ แล้วส่วนมากที่ทางทางคุณมอสเจออะส่วนมากเขาจะแบบเกินหรือจะแบบขาดหรือลดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม อ๋อ ถ้าส่วนใหญ่เลยที่ที่เป็นลูกค้าที่ที่เราดูแลอยู่ตอนก็จะเป็นผู้สูงวัยหรือว่าผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม อา ค่ะค่ะ อา
ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะมีพวกไขมันที่อยู่ตามบริเวณลำตัวเยอะเพราะฉะนั้นเครื่อง
อืม
Styku ถือว่าตอบโจทย์ว่าเขาจะต้องลดไปกี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วมันจะได้
โอ้ดีมากอืมๆ
อืม
เห็นผลแล้วเราก็จะมีการเก็บสถิติแล้วก็วิเคราะห์กันรายเดือนรายสัปดาห์
โอ้ก็คือแบบก่อนแล้วก็หลังเนาะ
แล้วแต่ อ่าใช่ครับของ
อืม
โอเค
มอนิเตอร์กันต่อเนื่องเลย
ลูกค้าของแต่ละท่าน
ใช่แล้วอย่างของมิกกี้ถ้าสมมุติว่าเตรียมพร้อมที่อยากจะมีน้องคนต่อไปอาไม่แน่ใจว่าสองเครื่องนี้มันจะเข้ามาตอบโจทย์ยังไงได้บ้างอะคะ
ใช่ อืม อ๋อครับสำหรับเครื่องแรกที่เป็นเครื่อง Accuniq นะครับหนึ่งก็คือจะดูมวลกล้ามเนื้อกระดูกแล้วก็ไขมันซึ่ง
ค่ะ
การที่เราจะต้องเตรียมตัวสำหรับการมีบุตร
อืม
ซึ่งร่างกายมันควรจะพร้อมให้ได้มากที่สุดแล้วก็
ใช่ถูก
อืม
ให้แข็งแรงมากที่สุด
ต้องค่ะ ค่ะ
นะครับจะได้มีผลกับน้องด้วยอะไรด้วยนะครับ
อาก็คือถ้าเกิดว่าเราได้ผลตรวจมาแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมวลกล้ามเนื้อตรงนี้มันน้อยไปแล้วต้องเพิ่มตรงไหนแล้วก็ให้ร่างกายของเราแข็งแรงที่สุด
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตรวจกันเลยดีไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญ
ได้
โอเค
ด้านนี้ได้เลย
ครับ
ได้เลยค่ะ
นะครับ ต้านไว้ กั้นลงห้า สี่ ต้านไว้ สาม นี่จะออก ห้า ดีครับ เข้า ออก ต้านลงช้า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 
วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าการมาที่ไตรยา Fitness เนี่ยคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะได้ทำ body test ต่างๆนะคะถึง สอง เครื่องด้วยกัน รู้ว่าเราขาดอะไรหรือเราต้องเพิ่มอะไรเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังมีเทรนเนอร์ที่เขาเนี่ยจะจัดตัวโปรแกรม
อืม
train พิเศษมาให้เราเป็นเฉพาะบุคคลด้วยอืมแล้ววันนี้เป็นไงออกแล้วเหนื่อยไหม
ใช่ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ยเหมาะสมนะครับเขาก็ออกแบบการออกกำลังกายที่ไม่หนักเกินไปหรือว่าไม่ง่ายเกินไปก็ถือว่าประทับใจมากเลย
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเทรนเนอร์เก่งมากๆคือมิกกี้เองอ่ะแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยแต่พอมาที่นี่เนี่ยเทรนเนอร์เขาก็จะรู้ว่าอ่าเราเป็นคนสไตล์แบบไหนประกอบกับผลของการทำ
อืม
body test ทั้งสองตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะออกแบบที่เฉพาะตัวบุคคลมาให้เราจริงๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มมวลกล้ามเนื้อไปอย่างช้าๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า
อืม
before กับ after ของทั้งมิกกี้และแชมป์เนี่ยต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวต้องมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาที่ไตรยา Fitness นะก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางต่างๆของทางไตรยาเลยค่ะวันนี้มิกกี้กับแชมป์ลาไปก่อนแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ